สวัสดีค่ะ MAIGAEW นะคะ คลิปนี้เนี่ยจะมารวบรวม Favorite ที่เป็นลิปสติกสำหรับคนปากแห้งมาก เนี่ยมันเป็น item ที่เหมาะกับอะไรที่ให้ความชุ่มชื้นมากๆ โดยเฉพาะคนปากแห้งไหมอะเป็นคนหนึ่งที่ปากแห้งมากทุกคนคือแล้วลิปสติกที่จะช่วยให้เราแบบว่าติดทนติดนานแล้วก็คงความชุ่มชื้นก็คงจะเป็น favorite ที่วันนี้ไหมอยากจะมาแชร์นั่นเอง รวมถึงตัวลิปมาร์คที่ไหมใช้จริงๆนะคะ นี้เราจะมาพูดในตัวของตัวลิปบาล์มก่อนเลยละกัน ถ้าเป็นตัวลิปบาล์มที่ไหมใช้ในทุกๆวันนะคะ ไหมจะเลือกใช้เป็นของ Mentholatum นะคะ ตัวนี้เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะใช้ แต่ถ้าใครชอบความแบบความเย็นความ cool ความแบบ ไม่หนักปากมากไหมก็แนะนำ Mentholatum นะคะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นในระดับที่แบบพอดี ทาแล้วรู้สึกว่ามันสบายปาก ตัว Mentholatum อ่ะไหมจะใช้เป็นสองสูตร ก็คือสูตรเนี้ยที่ไหมใช้ทาตอนกลางวันนะคะ ก็คือก็คือตัวนี้ Mentholatum เป็นลิปเจลนะคะ เขาจะเป็นเนื้อเจลเจล ตัวนี้เนี่ยถ้าใครแบบปากแห้งหนักๆมากๆอะไรเงี้ยก็คือแนะนำใครที่ชอบความเย็น ชอบความเบาสบายปาก แล้วก็ไม่หนักปากมาก ทาแล้วให้ความชุ่มชื้นยาวนานแนะนำ และก็ตัวต่อมาตัวนี้ก็คือก็ใช้บ้างในช่วงหน้าหนาวซะส่วนใหญ่ตัวนี้สามารถทา แบบ ให้ผิวเราแบบจากผิวแห้งกลายเป็นผิวชุ่มชื้นได้ยาวนาน คือตัวนี้ก็คือ feel เดียวกันกับพวกวาสลีนอะไรอย่างเงี้ย เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ เนื้อจะเป็นเป็น feel นี้ แล้วก็ เกลี่ยได้เลยคนถ้าใครแบบปากแห้งหรือว่าเป็นคนผิวแห้ง ผิวตัวแห้งอะไรเงี้ย ซื้อตัวนี้ก็คือจบ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้ไหมก็ชอบใช้แต่ว่า ไหมรู้สึกว่ามันหนักไป แต่ว่า โดยรวมก็คือถือว่าดี และสำหรับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือส่วนใหญ่อะถ้าสมมุติว่าออกไปข้างนอกไหมจะพกเป็น ลิปบาล์มแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ไหมจะพกเป็นลิปบาล์มที่ออกสีด้วย ซึ่งตัวนี้ก็ทำได้ดีก็คือ Dazzle Me จริงๆ มีอีกตัวนึงก็คือตัว Nivea สีแดงแบบเนี้ย ก็คือใช้ดีสีสวยอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ก็ไม่ไม่แย่นะคะทุกคนแล้วเขาค่อนข้างที่จะแบบ เบามาก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ออกสีได้แบบสีดูแบบธรรมชาติอะทุกคนดูดิ นี่สีออกชมพูนะคะ เบอร์ที่ไหมใช้ส่วนใหญ่จะเป็นสีแบบ orange นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ศูนย์สาม เป็นสีออกพีชพีช คือทารายวันอะก็จะได้ลุคแบบ ปากดูสุขภาพดีอะไรอย่างเงี้ยอะ แล้วสีเขาอ่ะไม่ได้แปลนออกมาแบบเยอะเวอร์อะไรขนาดนั้นด้วยนะทุกคน มันคือกำลังพอดีสำหรับไหม ทาไปเรียนได้ค่ะ น้องๆก็สามารถทาไปเรียนได้ในราคาที่มันแบบไม่แรงมากด้วย น่าจะมีทั้งหมดไหมไม่แน่ใจว่าเขามีกี่สี น่าจะสี่หรือห้าสีลองไปเลือกดูกันได้นะคะ ลิปบาล์มจบไป วันนี้เราจะมานำเสนอลิปมาร์กอีกทีหนึ่ง เพราะว่าลิปมาร์กอะไหมใช้จริงๆอยู่แค่สองชิ้น แต่ว่าจะเป็นของ Laneige ทั้งคู่นะคะ อันนี้จะเป็นไหมใช้เป็นสองตัวนี้นะคะของ Laneige ซึ่งอันนี้เพิ่งมาเพิ่งมาได้ใช้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงอะเดี๋ยวขอเล่าตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นแบบรสช็อกโกแลตเว้ยทุกคน <laughs> คือกระปุกใหญ่เวอร์ แต่ว่าคือ นี่คือใช้มานานแล้วยังไม่หมดเลยอะ ส่วนตัวนะไหมทาตอนกลางคืนมาร์กตอนกลางคืนนะคะ ไหมอะรู้สึกว่าตัวเนี้ยทาแล้วได้ความชุ่มชื้น ปากตอนเราตื่นนอนอะมันจะมีความชุ่มชื้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่า ปากไม่แห้งอะแนะนำนะสำหรับใครที่แบบปากแห้งหนักมากอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้เป็นตัวนี้ แคปไว้ได้เลย ต่อมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิป sleeping mask เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวกลิ่นเบอร์รี่ ตัวนี้ถ้าให้พูดจริงๆหมายเป็นคนปากแห้งมาก ตัวนี้ทาแล้วปากลอกออกง่าย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับปากของไหมก็คือสีปากมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าปากดูชมพูขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ ตัวนี้เป็นตำนานมาก อันนี้ใช้ตอนที่เขายังแบบไม่ได้ฮิตลิปกลอสอะไรเลย จะเป็นของ Easy and Co สีที่ไหมใช้เป็นสี Baywatch สีจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เห็นปะ แต่ว่าเขาจะเหนียวนิดนึงนะทุกคน แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นดีมากอะ สีจะประมาณนี้ สีจะออกแดงนะคะ ส่วนตัวไหมใช้ตัวเนี้ยบ่อยมาก เลิศ คือตัวเนี้ยไหมชอบตัว พู่กันของเขามาก เขาจะมีความแบบโค้งงอนรับกับปากเราเวลาทานจะละพอดีนะ ปากเราก็จะสีออกโทนนี้ สีโทนแดงนะคะทุกคน อ่ะ ตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะคะก็คือเป็นของ So Glam So Glam Lip Oil นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบฮิต lip oil มาก ออก ส้ม อืมเห็นไหม สวยมาก เอาจริงๆ สีค่อนข้างจะธรรมชาติ สีจะออกโทนส้ม ใช้บ่อยมาก ดูให้ดูจาก ให้ดูจากปริมาณ ไหมทาแล้วรู้สึกว่าไม่หนักปาก แล้วก็การเกลี่ยก็คือง่ายมาก ไม่มีกลิ่นนะคะทุกคน แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นยาวนานมากๆ ว่า lip oil อ่ะ ไหมรู้สึกว่าเขาให้ความชุ่มชื้น แล้วก็ล็อกความแบบให้ให้ปากเราดูอวบอิ่มอยู่ตลอดเวลา ก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือ Intuit นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มา ตัวนี้เป็น Intuit นะคะของไหมใช้เป็นเบอร์ แอล โอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ สี นอกกระแสเหมือนเดิม ตัวนี้ไอชอบมากๆเพราะว่า พู่กันรับปากดีมากเลยทุกคน ดูดิ ตัวพู่กันคือเลิศมากเพื่อนสาว เรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ติดทนก็คือยาวนานมาก แล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะบางเบาแล้วก็ไม่หนืดเลย ออกสีนิดหน่อย ส่วนใหญ่จะออกเป็นโทนแบบธรรมชาติสไตล์แบบ lip oil เดี๋ยวทุกคนสีจะนิดนึงอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปบำรุงมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าโหมดสีกันแบบจริงจัง เวนดี้มีตัวนี้ก็จะจะออกสีนะคะ ให้กันเด้อ คือไหมชอบตรงที่แบบว่ามันไม่ได้หนักปากอ่ะ อืม แล้วก็สีก็จะเป็น feel feel นี้ ไม่ได้ดูแบบว่าแรงมากอะไรขนาดนั้น ทาง่ายนะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาแบบ หมดโปรไปยังอ่ะ เพราะว่าเขาเป็นสินค้า limited เป็น Oh My Gloss ของ ทู พี นะคะทุกคน สีหมึกเป็นสีดำๆแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะเปลี่ยนตามอุณหภูมิของผิวเรา แต่สีจะออกไปโทนแบบอมชมพูนะคะทุกคน ฝั่งหมึกดำอ่ะเขาจะเป็น lip oil ไว้บำรุงใช่ป่ะ แล้วเขาก็จะมีแบบสมมติว่าอย่าง lip oil อย่างเงี้ย เราก็จะเป็นรู้กันอยู่แล้วว่า lip oil อ่ะก็จะมีความมันอยู่แล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขาจะมี lip gloss ที่ผสม shimmer เข้ามาอีก สร้างความ ว้าวเข้าไปอีกชั้นหนึ่งทุกคน อันนี้คือไหมใช้บ่อยมากในช่วงนี้ เพราะว่า สีน้องน่ารักเกินอ่ะโคตรน่ารักเกินไปปะ นี่ ที่สุด เป็นลิปกลอสที่แนะนำมาก ไม่แน่ใจว่าหมดโปรไปหรือยัง เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นสินค้า limited นะคะ ความติดทนอยู่นาน ส่วนตัวไหมรู้สึกว่าตัว lip oil ติดทนนานนะคะ นอกจากเราใส่แมสโอเค แน่นอนต้องหลุดนะคะ อืม เช็ดออกก็ยังมีสี lip oil ที่แบบ ให้ความสีติดทนอยู่นิดนึงนะคะค่ะต่อมาจะเป็นตัวของ Sivanna Color นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบปากกากดๆทุกคนเป็นอย่างนี้ ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นน้อง แต่ส่วนตัวทางนี้ชอบมาก คือหลายคนอาจจะมองว่าแบบใช้ยากหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนแรก ไหมอาจจะไม่ชินกับการใช้ เอ่อ พวกลิปปากกาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ แต่พอใช้อ่ะ เราสีน้องน่ารักอะไรอย่างเงี้ย คือมันมีความแบบวาวอยู่กรุบกรุบเรื่องของการติดทนก็ติดทนนานนะทุกคน เดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดูว่าน้องยังอยู่ไหม เห็นไหม เช็ดออกน้องยังอยู่ อ่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว Katie Katie Amless นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ของ Katie นะคะ ลิปอ่ะ มันมีลิปตัวเนี้ยไหมรู้สึกว่าไหมชอบเพราะว่าไหมเป็นคนปากแห้งหนักมาก พอเวลาเราทาลิปอะไรที่มันรู้สึกว่า matte อ่ะ มันจะแห้งกักไปเลย แต่ตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดู สีคือสวยอะคุณแม่ เดี๋ยวให้เดอ สีสวยไม่พอ เป็นลิปที่ แก ยิ่งถูยิ่งวาว ฉันงงมาก คือถ้าเราชอบความแบบ ombre เบาๆอะไรเงี้ย ก็ทาให้มันมีความแบบฟุ้งอะไรเงี้ยได้ แกดูดิ ยิ่งถูยิ่งวาว ฉันชอบมาก ชอบลูกเล่นนี้มาก แล้วก็สีติดทนนานนะคะ เออแบบแปลกมาก ตัวของเคที่หลายตัวละ ที่หมายรู้สึกว่า เขาทำออกมาสียังคือ คือถ้าสมมติว่าเรากินอะไรก็ตามแต่หรือว่าเราเช็ดออกอะ สีเขายังคงติดปากอยู่อะอืม นี่ก็เช่นเดียวกัน ต่อมาก็จะเป็นลิปที่เรารู้สึกว่าไม่มีคนหยิบเหมือนเดิม ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ตัวนี้ของโตกี้นะคะ เป็น Hyaluronic Lip Oil Lip Gloss แบบเนี้ย น่าจะเป็นแบบ lip gloss อะ นี่เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะปรับตามอุณหภูมิของปากเรา เวลาทาสักพักหนึ่งอะค่ะทุกคน เขาจะเปลี่ยนเป็นสีออกชมพูเล็กๆ ซึ่งไหนรู้สึกว่าสีที่เขาออกมามันค่อนข้างที่จะเข้มนะ ความแบบมันวาว เป็น lip oil ที่หมายรู้สึกว่า ไม่หยือไม่หยาด้วยอะ แล้วก็เรื่องของความสวยความน่ารักตะมูตะมีก็คือเบอร์นี้เลย ถ้าใครชอบความแบบว่ากลอสฉ่ำๆอะไรเงี้ยก็ทายำไปได้เลยคือสีสวยมาก ทั้งหมดเนี้ยหมายรู้สึกว่า คนรีวิวยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วหมายรู้สึกว่าแบบมันใช้ดีจริงๆนะ ถ้าสำหรับใครที่แบบว่า มี feel ปากแบบมีปากที่ค่อนข้างที่จะแห้งกากเหมือนกันก็คือแนะนำมากๆ และนี่ก็คือ favorite item ที่เป็นลิปทั้งลิปออยล์ลิปบาล์มแล้วก็ลิป sleeping mask นะคะ ที่ใหม่ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนปากแห้งอย่างพวกเราได้ต่อสู้กับปากที่ค่อนข้างแห้งกรักไปพร้อมกันนะคะ ใหม่แบบว่าคัดสรรที่ตัวเองใช้มาแล้วแล้วชอบจริงๆนะคะ มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ รู้จักแล้วก็ไปลองเทสสินค้ากันนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ